สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved ในช่วงจับแหลก The Series เป็นคอนเทนต์สำหรับการจับสัตว์ในเกาะ ARK ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง สัตว์ตัวเล็กจนถึงตัวใหญ่ สัตว์กินพืชหรือกินเนื้อ สัตว์น้ำสัตว์บกหรือสัตว์ปีกเราก็จับแหลกกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงจับแหลก The Series นะครับ ก็สังเกตได้ว่า ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาก็ประมาณเดือนหรือสองเดือนละนะครับทุกคน เนื่องจากว่าคอมผมเนี่ยได้พังเนาะ ผมก็ได้ซ่อมมาละนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับจับแหลก The Series เนี่ยผมก็จะทำต่อนะครับทุกคน แต่ก็ อย่างที่บอกแหละว่าสัตว์ที่เราจับแล้วเนี่ย มันจะหายไปนะครับทุกคน แล้วก็ สัตว์ที่เราเคยจับมาแต่ละ part แต่ละ part ผมจะไม่จับซ้ำเนาะ เออเอาเป็นว่ารู้กันอย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็มีแค่ พาราโนดอนเนาะ นกพาราโนดอนนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไทรเซราทอปส์นะครับ เป็นของ mod นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นของ mod เลยนะ แล้วก็ใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจับเป็น Parasaur กันแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปจับ Parasaur เดี๋ยวเรามาดูบ้านกระต๊อบของเรานะครับ อ่า เป็นที่พักอาศัยก็พอนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ นี่ก็คือ คกนะครับ เพื่อเอาไว้ทำเป็น narcotic นะครับ ส่วนตู้นี้เนี่ยลง mod นะครับ เป็น ทำเนื้อเน่านะ เออ นี่แป๊บเดียวเป็นเนื้อเน่าละนะครับทุกคน จะทำเป็น narcotic เนี่ยมันต้องใช้เนื้อเน่านะครับทุกคนนะนี่ แต่ตอนนี้คือเบอร์รี่ดำเราไม่มีนะครับไม่รู้สามเขามีหรือเปล่า เออ ขอดูก่อน ขอดูก่อนนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปเนี่ย อ่า มีเท่านี้เองเหรอ อืม เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มเพิ่มกันละกัน ตัวนี้เดี๋ยวเราทำเป็น narcotic ไว้ ได้กี่อันก็ไม่รู้นะครับทุกคน ได้แค่สี่อันเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น โต๊ะ smithy นะครับ แล้วก็เตาหลอมนะครับ อ่า ปะปะปะเดี๋ยวเราไปหา Parasaur จับกันดีกว่า แล้วก็เราทำเป็นลูกดอกแบบคูณสิบไปนะครับทุกคน นี่เลยนะ เป็นลูกดอกคูณสิบนะครับ ใช้ narcotic สิบอันเนาะ แล้วก็ ลูกดอกอันนึงนะครับ จะได้ลูกดอก ตามยาสลบเนี่ยคูณสิบมาหนึ่งอันนะครับ นั่นทีเล็กป่ะเนี่ย ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า น้องทีเล็กไม่ใช่ละ นี่คือบิ๊กเบิ้มทีเล็กนะครับ นี่ ทีเล็กจริงด้วย อย่าไปยุ่งกับมันนะ จริงๆเราไม่กลัวหรอกนะครับทุกคน เราต้องหลบๆก่อนเพราะว่า เราไม่อยากปะทะซึ่งซึ่งหน้านะครับ ใน part นี้เดี๋ยวเราไปจับ Parasaur เนาะ Parasaur แล้วนั่นอะไรเนี่ย นั่นอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน คาคาโลดอนนั่นไง นั่นน่ะคาคาโลดอน แต่เป็นของ mod นะครับทุกคน นี่อะไรอ่ะโอ้ Parasaur เวลสามสามเก้าเหรอ น่าสนเว้ยแต่ว่าไอ้คอมปี้เดี๋ยวจัดการมันก่อน ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ตามเราติดแงกเลยนะ ส่วน Parasaur ตรงนั้นน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Parasaur ตรงนั้นกันสิ เวลสิบห้าอ๋อน้อยอยู่ แต่โดนอะไรตุยอยู่ไม่รู้นะครับ นี่ Parasaur ของ mod เอ่อเวลเจ็ด โดนอะไรอ่ะโดนอะไรตุยอยู่ตรงนั้นอ่ะ เหมือนโดนอะไรล็อกไว้เฮ้ยแต่นี่มันอย่าไปยุ่งกับมันนะ เกมนี้ค่อนข้างจะจะโหดนะ นี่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  คาคาโลดอนนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปตรงนั้นดีกว่า เอาเวลสามเก้าก็ได้มั้งเมื่อกี้วิ่งมาฝั่งนี้ใช่ปะ เออวิ่งมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราเอา ตรงนี้ดีกว่านะครับจะไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เพราะว่าเราจับเพื่อคอนเทนต์เฉยๆนะครับไม่ได้จับไปไว้ใช้งาน อ่ะไอตัวนี้จัดการไปก่อน ตรงนี้หรือเปล่าไอตัวนี้ปะ นี่นี่นี่สามเก้าเวลสามเก้าไม่ใช่ตัวหมอนนะ เดี๋ยวขอเล็งหัวนะครับทุกคนโห เอียงซ้ายเอียงหัว เอียงหัวมาอ่านี่เลย สังเกตได้ว่าทำไม ค่าความหิวมันลดลงนะไปตรงนั้นมีคาคาโลดอนตัวหมด เวลเท่าไหร่เนี่ย เวลห้า ตรงนี้มันหิวเลยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้ปรับค่าความหิวเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปรับเป็นห้าสิบนะครับทุกคน เดี๋ยวเราหาเบอร์รี่เอาตรงนี้แหละเบอร์รี่ตรงนี้แหละให้มันกินไปเลย แป๊บๆก็ได้แหละทุกคนนะ อ่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะครับทุกคนไปยัดให้มันเลย เอาให้มันกินไปเลยนะครับทุกคนเป็นเบอร์รี่อ่าเบอร์รี่ม่วงมีป่ะโอ้ยเบอร์รี่ม่วงยังมีนี่อยู่ตรงตัว นี่ได้แล้วนะครับทุกคน ส่วนเจ้า อานของ Parasaur เราน่าจะค้ำในตัวได้นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ Parasaur หรือว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้เหรอ ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ อืม Parasaur นี่ไง ค้ำในตัวได้นะแต่ว่ามี ใช้หนังเนาะแปดสิบแล้วก็ใยพืชห้าสิบไม้อีกสิบห้านะครับทุกคน น่าจะพออยู่ละน่าจะพออยู่ Parasaur เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอยู่แถวเนี้ยโอ้คำราม โอ้ตรงนั้นเลยตัวนั้นเลยมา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  Parasaur มา อย่าไป ตรงนั้นเดี๋ยวไอ้คาคาโลดอนกัดเตี้ยงเลย เออเราขี่ Parasaur เลยดีกว่า อ่าเคมได้คือเวลห้าแปดเลยเหรอโอ้โห ตอนนี้เจ๋าอยู่นะครับทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว mod นะครับทุกคนนะ แต่ก็เอาไว้ใช้งานได้นะครับ นี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคืออะไรม้าเหรอ เฮ้ยม้าหลงมาตรงนี้เหรอม้า ม้าจับในการ passive ด้วยนะก็คือ เข้าข้างหลังมันนะ แล้วก็ยัดอาหารให้มัน แต่เป็นเบอร์รี่ เฮ้ยเดี๋ยว เบอร์รี่ขาวเยอะเลยเหรอ เบอร์รี่เบอร์รี่ขาวขึ้นเยอะเลยนะทุกคน เออนี่ไงมีม้าให้เรามาจับอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว แต่อาจจะต้องใส่เป็นชุดอำพรางนะครับทุกคน เบอร์รี่ขาวเนี่ยขึ้นยี่สิบแปดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน คราวนี้เราจับ Parasaur นะครับไม่ได้จับม้านะครับทุกคน เราก็อยากขี่ม้าเหมือนกันนะครับ แต่เป็นคนละประเภทม้านะครับทุกคนอย่าไปคิดลึกนะครับ ถ้าคิดลึกก็คือมีสี่ขานะม้ามีสี่ขาแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับเออ ถ้าใครคิดลึกนี่บอกเลยนะครับ มันก็จะเป็นม้าที่อย่างที่ทุกคนคิดนั่นแหละ ผมรู้อยู่แล้วว่าทุกคนคงคิดเหมือนผมอะนะ เออเป็นม้าแน่นอน ม้าแน่นอน ม้าที่แบบดีดอะเออผมว่าเป็นม้าที่แบบดีดแน่นอนทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่า ผมว่าทุกคนคิดเหมือนผมแหละ แต่นี่คือม้ากรอบๆนะครับเป็นม้าจริงๆนี่แหละนะ ตัวนี้ที่ทุกคนจับมาก็เอาไว้ฟาร์มเบอร์รี่นะครับไม่ได้เอาไว้ในการต่อสู้นะครับเพราะว่า มันเป็นสัตว์กินพืชนะครับ damage ก็ ไม่แรงนะครับทุกคน damage ก็ต่ำเนาะ ก็เป็นสัตว์กินพืชนะครับ ก็ชาว ARK ก็จับมาเนี่ยนะผู้รอดชีวิตใน ARK เนี่ยก็จับมาก็ มีอย่างเดียวนะครับฟาร์มเบอร์รี่นะครับอ่าฟาร์มเบอร์รี่มันก็จะได้เบอร์รี่ดำเบอร์รี่ต่างๆนะครับในเอาไว้ในการ craft narcotic หรือประทังชีวิตอะไรอย่างนี้นะ เบอร์รี่ต่างๆพวกนี้เราก็สามารถ ทานได้นะก็คือกินได้นั่นเองเนาะ ก็ทำให้เราเนี่ย ลดค่าความหิวได้ นิดนึงนะครับไม่ได้เยอะหรอกนะ ส่วนมากที่จะเพิ่มให้ก็คือเนื้อนะครับทุกคน แต่หลักๆเลยก็ที่เขาจับ Parasaur มาก็นี่เลย เพราะสิ่งนี้นะครับเป็น narcoberry นะครับเป็นเบอร์รี่ดำนั่นเอง เบอร์รี่ดำในเกมนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เพราะว่าเอาไว้ทำเป็น narcotic นะครับแล้วก็เอาไป ทำเป็นส่วนผสมของลูกดอกอาบยาสลบนั่นเองนะครับเพราะว่าเอาไว้ในการจับสัตว์นะครับ อันนี้คือถือซะว่าเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับทุกคน ใครๆก็รู้เนาะเออแต่ว่าคนที่ไม่ได้เล่น ARK เนี่ยไม่รู้นะ แต่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่า Parasaur นี่ไม่เหมาะในการเอาไปโจมตีนะเออ ใครไปโจมตีนี่คือเต็มตัวสังเวยได้เลยนะสังเวยชีวิตใช่ใช่ใช่ผมพูดถูกละสังเวยชีวิตนะครับ ทุกคนเข้าใจว่าอะไรเอ่ย พวกนี้ก็ฟาร์มเบอร์รี่ไปนะครับอืม แล้วก็รู้สึกมันจะได้เมล็ดพันธุ์ด้วยนะนี่ พวก seed ต่างๆนะครับ ทำไมได้ seed น้อยจังเลยอ่ะ น่าจะเป็นอ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้โอ้ไปดูของตัวเองซะงั้นอ่านี่ไง seed เนาะ พวกนี้จะเป็น seed ต่างๆเนาะเอาไว้ปลูกนะครับทุกคน อ่ามันมีการปลูก ผลไม้รากไม้ด้วยนะ ตอนนั้นคืออะไรทีเล็กเหรอ แต่ตัวนี้บอกเลยนะนี่ดูดิ ห้าสิบสองโอ้ยดูดิ ห้าสิบสามเองเนี่ยดูดิ แต่ก็ มันได้อยู่แหละได้อยู่ผมว่าได้อยู่ อืม เอาเนื้อไปกินดีวะเนี่ย ได้ดิเอาเนื้อไปกินดีกว่า ได้เดี๋ยวจัดให้นะน้องเอานี่เลยอึ๊บอืมโอ้โห โดนแทงตูดไปทีเดียวเป็นไรไง เป็นยังไงอะทุกคน แล้วก็ไอ้ทีเล็กนี่ค่อนข้างที่จะปนเปื้อนน่าดูเลยนะ วิวยี่สิบสามด้วย ถ้ามันเข้าใกล้บ้านนี่บอกเลยนะ ยากยากยาก คืออยู่ยากใช่ไหม ใช่อยู่ยากนั่นเอง คิดว่าอะไรหรอคิดว่า เขาจะเอาชีวิตรอดยากหรือยังไงเรานั่นแหละจะเอาชีวิตรอดยากนะครับดูของเราดิ เป็นสัตว์กินพืชสองนะแล้วก็ มีแค่นกนะครับพาราโนดอนที่เป็นกินเนื้อแต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าพาราโนดอนนี่เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับขนาดเล็กอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะเอาชีวิตรอดยากอยู่นะครับถ้าเกิด สัตว์ใหญ่ๆเข้ามาบ้านเราเนี่ยพวกนี้จะ เอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่แน่นอน ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราให้เราพัสซีฟอยู่ตรงนี้นะครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเอา Narcoberry นะครับ เป็นเบอร์รี่ดำนะครับทุกคน เอาไปใส่ในครกนะครับ เพื่อทำ narcotic นะครับทุกคน narcotic ของเรามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการจับสัตว์นะครับผมพูดมาเป็นสิบรอบแล้วนะครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะจำได้นะ อ่า แล้วก็ ย่างเนื้อไปด้วยนะครับทุกคน เมื่อกี้จับเนื้อมาอยู่ใช่ไหมเออ เอาเนื้อมาอยู่ก็ย่างไป เอาเนื้อมากินด้วยนะครับทุกคน อ่าละ ตรงนี้ก็น่าจะประทังชีวิตไปได้อีกวันหนึ่งนะครับ โอ้เอาดิ เอาดิ โอ้ ดูนก ดูนก มันขโมยของเราไปนะ ไม่รู้ขโมยอะไรไป อืม ไอ้นกเป็ดน้ำนี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบ กวนมากเลยนะ เออ กวนอะไร บาทา เออ เราต้อง ถ้าจะพูดกวน อันนั้นไม่ได้นะครับ ทุกคนต้องเป็นกวนบาทา มันถึงจะสุภาพนิดนึงนะครับ ถ้ากวนจุดๆๆอย่างนั้นอ่ะไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ไม่ควรพูดเนาะ แต่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคงหมายถึงอะไรนะครับ ทุกคน นี่อย่างเดียวแหละ มันกวนอะไรอ่ะ เออ อันนี้ลากมาได้นี่ เออ ขอเล่นก่อนนะครับ เออ นี่ เวียง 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 เอ้ย เอาให้ฉลามกินดีกว่า โอ้ย นั่นมีปลาเขาเรียกอะไรน่ะ โอ้ย ปลายักษ์เหรอตรงนั้นอ่ะ โห โคตรตึงนะครับ ตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเรา อืม ติดไอพ่นไป วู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 โอ้ย อัลฟา บ้าแล้ว อัลฟา ทุกคน เอาไป เอาไป ให้มันไปเลย โอ้ ไม่ใช่ดิ จ่าฝูงป่ะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นจ่าฝูง เป็นจ่าฝูงนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้โห ดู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  เป็นจ่าฝูงอ่ะ โอ้ย มันกินนกเป็ดน้ำมะเนี่ย ไม่กินซะด้วย มันไม่กิน อ๋อ กินกินกิน กินอยู่ กินอยู่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นปะ เห็นปะ นั่นกินอยู่นั่น เห็นปะ แต่ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย จ่าฝูงใช่ไหม เป็นอัลฟาใช่ไหม เออ เป็นอัลฟาแหละ เนี่ย ไม่สามารถจับได้ด้วย เป็นอัลฟา แต่ว่ามันกัดไอ้นกเป็ดน้ำเนี่ย เห็นปะ มันกัดค่อนข้างที่จะ ยากนะ เพราะว่า นกเป็ดน้ำมันตัวเล็กไง ไม่เป็นไรให้มันสังเวยอาหารของฉลามไป ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ สำหรับจับแหลก The series ใน part นี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ